กฎแห่งกรรม เรื่อง เดือดร้อนเพราะความตระหนี่ มนุษย์บางคนไม่รู้ว่าตัวตนเองนั้นเกิดมาเพื่ออะไร หรือเกิดมาจากไหนมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และจะเข้าถึงได้ด้วยวิธีการใดๆบุคคลนั้นอาจดำเนินชีวิตผิดพลาดล้มเหลวได้ จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของตนเองอย่างยิ่ง เพราะต้องพลัดตกลงไปสู่อบายภูมิ คือไปเกิดเป็นเดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก เป็นเวลายาวนาน ซึ่งเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง เพราะจะต้องทนทุกข์ทรมานโดยไม่ว่างเว้น เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ย่อมมีชีวิตที่ลำบากยากเข็ญ โดยเฉพาะกว่าจะมีโอกาสมาพบผู้รู้แจ้งเห็นจริง อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ยากทีเดียว เพราะเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก และการได้มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรม ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม และการเข้าถึงพระธรรมนั้นยิ่งเป็นการยากขึ้นไปอีก มีพระบาลี ในอุภโตภัททชาดกความว่า ตาของเจ้าก็แตกผ้าของเจ้าก็หาย ภรรยาของเจ้าก็ทะเลาะกับหญิงเพื่อนบ้าน การงานทั้งหลายเสียหายทั้งสองด้านทั้งในน้ำทั้งบนบก ชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการพลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอันเป็นที่รักและที่ปรารถนาของมวลมนุษย์ทั้งหลาย แต่เมื่อจำเป็นต้องสูญเสียก็ต้องยอมแลกเปลี่ยนในบางครั้งหลายคนยอมเสียเงินเพื่อแลกกับเวลาที่สูญเสียไป เพราะเวลาคือชีวิตชีวิตมีค่าเพราะมีเวลาเหลืออยู่ หลายคนยอมเสียเวลาเพื่อแลกกับอารมณ์ดีๆแต่จะไม่ยอมสูญเสียอารมณ์ที่ดีๆเพราะถ้าอารมณ์ดีเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินตรา หากมีเวลาแต่ไม่มีอารมณ์ดีๆ สิ่งที่มีอยู่ก็ไร้ค่ามีเหมือนไม่มี เสียเงินย่อมดีกว่าเสียเวลา เสียเวลาย่อมดีกว่าเสียอารมณ์ดีๆ ดังนั้น อารมณ์ดีๆจึงควรมีอยู่ในดวงใจของมนุษย์เสมอ เพราะเมื่ออารมณ์ดีแล้ว จิตใจของเราก็จะเปิดกว้าง จะรู้จักให้รู้จักแบ่งปันและมีความสุข แม้จะต้องสูญเสียสิ่งใดก็ตาม แต่ถ้าจิตใจของเราดีเราย่อมมีความสุขแม้ต้องพลัดพรากจากของที่ตนรักก็สามารถมีความสุขได้ เพราะไม่ได้สูญเสียความบริสุทธิ์ของจิตใจไป ตรงกันข้ามถ้าจิตใจของเราไม่ดีใจขุ่นมัวคับแคบไม่รู้จักสละแบ่งปัน เมื่อนั้นแหละ ก็จะเป็นผู้ที่สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไป กระทั่งอาจจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ดังในเรื่องในอดีตกาล ความว่า ครั้งที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายพากันสนทนาในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ขอนไม้ไหม้ไฟทั้งสองข้าง แต่ไฟไม่ยอมไหม้ในที่ท่ามกลางเพราะเปื้อนคูด แม้ฉันใด พระเทวทัตก็ฉันนั้น ได้เสื่อมจากประโยชน์ทั้งสองด้าน คือเสื่อมจากโภคะอันเป็นของคฤหัสถ์ และเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อันประกอบไปด้วยธรรมะที่นำสัตว์ออกจากทุกข์แล้ว ก็ไม่สามารถทำประโยชน์แห่งความเป็นสมณะให้สมบูรณ์ได้ ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จมาถึงทรงตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุกราบทูลพระพุทธองค์แล้ว จึงทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่การบัดนี้เท่านั้นที่เทวทัตพลาดจากประโยชน์ทั้งสองด้าน แม้ในอดีตก็เคยพลาดจากประโยชน์ทั้งสองด้านมาแล้วเช่นกัน และพระพุทธองค์ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟัง ในอดีตกาลครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นลุกขเทวดา วันหนึ่ง มีพรานเบ็ดในหมู่บ้านละแวกนั้น ได้ถือเบ็ดไปที่บึงเพื่อตกปลา ทันทีที่หย่อนเบ็ดลงไป เบ็ดก็ไปติดกับตอไม้ใต้น้ำ จนไม่สามารถดึงเบ็ดขึ้นมาได้ พรานเบ็ดก็คิดในใจว่าเบ็ดคงติดปลาตัวใหญ่แน่นอน ขณะเดียวกันนั่นเอง ความตระหนี่ก็เกิดขึ้นมาในจิตใจของตนทันที จึงคิดว่า ถ้าเราได้ปลาตัวใหญ่แล้วกลับบ้านเพื่อนบ้านก็จะพากันมาดูและจะขอแบ่งปลาจากเราเป็นแน่แท้ เมื่อขอกันมากๆขึ้น เนื้อปลาของเราก็จะเหลือน้อยลง อย่ากระนั้นเลย เราต้องหาอุบายไม่ให้ผู้ใดมาขอดู ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจของชายผู้นั้น ทำให้เขานั้นกลายเป็นคนคับแคบ ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่า ปลาที่ติดเบ็ดนั้นจริงหรือไม่ พรานได้คิดอุบายขึ้นว่า เราต้องส่งลูกชายกลับบ้านก่อน เพื่อไปบอกกับแม่ให้ก่อการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงเสีย หากทำเช่นนี้ ก็จะไม่มีผู้ใดคอยจ้องเอาส่วนแบ่งจากปลาตัวนี้ คิดได้ดังนี้แล้วเขาก็รีบบอกลูกชายว่า ไปเถิดลูกเจ้าจงไปบอกแม่ถึงเรื่องที่เราได้ปลาตัวใหญ่ ให้แม่ของเจ้านั้นทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านใกล้เคียงเสีย เมื่อพ่อสั่งการเช่นนั้นแล้วลูกชายจึงรีบไปบอกแม่ทันทีจากนั้น พรานเบ็ดก็พยายามดึงเบ็ดขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะใช้ความพยายามเพียงไร ก็ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ เขาจึงคิดว่าถ้าดึงต่อไปสายเบ็ดคงจะขาดแน่ จึงถอดเสื้อผ้าวางไว้แล้วรีบกระโดดลงไปในน้ำ ด้วยความที่ไม่ได้พิจารณาให้ดีเสียก่อนว่า สิ่งนั้นเป็นปลาจริงหรือไม่ ความที่รีบร้อนกระโดดลงไปนั้น ในตาทั้งสองข้างของพรานเบ็ดนั้นก็ไปกระทบกับตอไม้ ทำให้ในตาทั้งสองข้างถึงกับแตกออกไป เขาจึงได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แล้วได้เดินเอามือกุมในตาทั้งสองข้างขึ้นจากบ่อ แล้วสมสารหาเสื้อผ้าที่ถอดวางไว้ แต่ไม่พบเสื้อผ้าของตนที่ถอดกองไว้ เพราะความตระหนี่แท้ๆทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสเช่นนี้ หากเพียงเขาคิดแบ่งปันให้กับผู้อื่น เขาคงไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้ เพราะหากคิดจะแบ่งปันเขาก็จะได้ชักชวนเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันจับปลาหรือถ้าหากพรานเบ็ดตกปลาได้จริงถ้าเก็บไว้กินเองเพียงไม่กี่มื้อก็หมดแล้ว หรือถ้าจะทำเป็นปลาเค็มเก็บไว้ไม่นานก็หมดอีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากมีน้ำใจเผื่อแผ่แบ่งปันให้กันและกันบ้านใกล้เรือนเคียงโอกาสหน้าเพื่อนบ้านก็จะแบ่งปันให้เราอีกเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ปลาตัวเดียวย่อมสามารถกินได้ตลอดชีวิตเพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักและผูกมิตรไว้ได้ตลอดกาลนานนั่นเอง ฝ่ายภรรยาก็ครุ่นคิดหาอุบายก่อการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้าน เพื่อจะได้ไม่มีผู้ใดมาจ้องขอส่วนแบ่ง ด้วยการเอาใบตาลประดับหูข้างหนึ่งหน้าตาซีกหนึ่งก็ทาด้วยข้าวเม่าให้สีดำจากนั้นนางก็อุ้มลูกสุนัขไว้ที่สะเอวแล้วเดินไปนั่งหน้าบ้านบ้างเดินไปนั่งหลังบ้านบ้าง คือทำเสมือนว่าเป็นคนบ้า เพื่อนบ้านใกล้เคียงเห็นแล้ว จึงพูดเยาะเย้ยด้วยความกระนองว่า เจ้าเอาใบตาลมาประดับที่หูข้างเดียวหน้าตาซีกหนึ่งก็ทาเขม่าสีดำแถมยังอุ้มลูกสุนัขอย่างกับเป็นลูกที่รักยิ่งไว้ที่สะเอวอีกด้วยเที่ยวเดินไปเดินมาอย่างนี้ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ นางเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ทำเป็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที พลางก็พูดขึ้นว่า เราไม่ได้เป็นบ้า เจ้าสิเป็นบ้า เจ้ามาว่าเราทำไม เราจะไปแจ้งกับนายอำเภอปรับสินไหมเจ้า แล้วก็ต่างพากันไปที่อำเภอเพื่อให้ชำระข้อพิพาท นายอำเภอได้ตัดสินให้ปรับหญิงผู้เป็นภรรยาของพรานเบ็ด เพราะเห็นว่านางแต่งตัวแปลกประหลาด ทั้งยังอุ้มลูกสุนัขไว้ที่สะเอว เที่ยวเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น ใครเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นหญิงบ้าเสียสติอย่างแน่นอน ครั้นถูกตัดสินให้เป็นผู้ผิด นางก็ไม่ยอมรับ นายอำเภอก็สั่งลงโทษโดยการให้เฆี่ยนตีนางเสีย รุกขเทวดาโพธิสัตว์ เห็นพฤติกรรมของนางและสามีของนางที่ต้องทุกข์ทรมานเช่นนั้น จึงพูดขึ้นว่า ดูก่อนเจ้าผู้มีปัญญาทราม การงานของเจ้าเสื่อมเสียหมดทั้งในน้ำทั้งบนบก เจ้าทำพลาดจากประโยชน์ทั้งสองสถาน แล้วก็กล่าวพระคาถาว่า ตาของเจ้าก็แตก ผ้าของเจ้าก็หาย ภรรยาของเจ้าก็ทะเลาะกับหญิงอื่นเพื่อนบ้าน การงานทั้งหลายก็เสียหายทั้งในน้ำและบนบก เมื่อพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้แสดงจนจบแล้ว พระพุทธองค์ทรงสรุปชาดกว่า พรานเบ็ดในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ส่วนรุกขเทวดาได้มาเป็นเราตถาคต จะเห็นได้ว่าความตระหนี่และความไม่พิจารณาใคร่ครวญให้ดีเสียก่อน เป็นเหตุให้ถึงแก่ความวิบัติ อันที่จริงแล้ว ความตระหนี่เกิดจากความโลภนั่นเอง เพราะความโลภไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักแบ่งปัน จึงกลายเป็นความตระหนี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้เราทั้งหลายหมั่นทำบุญให้ทาน เพราะการให้เป็นการกำจัดความตระหนี่ออกจากจิตใจมนุษย์ เมื่อเรารู้จักให้ ย่อมทำให้เรานั้นมีความสุข ความสุขจะเริ่มตั้งแต่มีความคิดที่จะให้อยู่แล้ว ยิ่งให้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และถ้าหากยิ่งเราให้ทุกวัน ความสุขนั้นก็จะยิ่งเพิ่มพูนจนกลายเป็นทะเลแห่งความสุขทีเดียว เพราะฉะนั้นให้เรามารักษาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีกันทุกๆคน ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ